บอลคิกเต็มข้อลอดเต็มแข้งของก๊อตอย่างพุ่งทะยานแรงขี่พายุทะลุฟ้าเข้าสู่กรอบประตูครับ ไม่มีใครจะสามารถหยุดบอลลูกนี้ได้ทัน
ทันครับ ผู้เล่นหมายเลข10ของเทพอุดรใช้เท้าที่เหมือนกับตะขอคล้องบอลหยุดลูกยิงของก๊อตเอาไว้ได้ครับ
เนตเต้ฮังเลเซฟไว้ได้ดีขนาดเลย
ฮังเลงั้นเหรอ
ไอ้ตาตีนั่นมันหยุดลูกยิงของเฮียก๊อตไว้ได้ด้วยเว้ย
นาทีนี้คงต้องออกโรงแล้วล่ะเจ้าฮังเลเอ้ย
ฝรั่งขายยังไงคะ
โลละ30 บาทจ้า
งั้นเอา2 โลค่ะ เลือกที่กรอบๆให้หน่อยนะ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมจ๊ะ
ไม่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้60 บาทนะคะ เอ๊ะ กระเป๋าตังค์หาย
ฮังเลตอนม.3 แบบนี้สบายเราไม่พลาดอยู่แล้ว เจ๊คนสวยนั่นมีแค่200เองเหรอ น่าจะพอดีแล้วนะ
อ๋อ โทษทีว่าน้อง ตอนนี้พี่ขาย300 บาทขาดตัว
อะไรกันน่ะคราวก่อนยังบอก200อยู่เลย
ช่วยไม่ได้เดี๋ยวรุ่น200 บาทตอนนี้พี่ขายหมดแล้วไอ้น้องเหลือแต่รุ่น300 บาทถ้วนเอาป่ะ
น้องชายพี่ขอโค้กถุงหนึ่งได้ไหม
เอาได้เลยรอสักครู่นะจ๊ะ <laughs> เอาถ้าไม่ซื้อก็ไปได้ละเกะกะหน้าร้านชะมัดเลย
เราอยากได้ลูกบอลนั่นจริงๆนี่ว่า มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราได้เล่นอย่างสนุกกับเพื่อนๆ ใช้จังหวะนี้ล่ะ ขโมยมันซะเลย
โค้กหมดแล้วอ่ะคุณลูกค้าจะรับน้ำแดงหรือน้ำส้มดีจ้า
สำเร็จในที่สุดก็ได้มาแล้ว ก็ว่าทำไมมันเบาๆมีแต่ตะข่ายเปล่าเนี่ย หานี่อยู่งั้นเหรอเมื่อกี้หยิบไปไม่ได้จ่ายตังค์เลยนี่นะ อะไรกัน ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เทคนิคการหมุนตัวเพื่อการขโมยงั้นเหรอน่าสนใจไม่เบาเห็นตั้งแต่ขโมยกระเป๋าตังค์หน้าร้านผลไม้แล้วล่ะแต่ทำไมเอาความสามารถนี้มาใช้ขโมยของล่ะไม่กลัวติดคุกเลยหนวกหู ผมก็แค่อยากได้ลูกฟุตบอลเท่านั้นเองบ้านผมจนไม่มีปัญญาซื้อของหรอกลูกคนขายก็เอาแต่ขายแพง ชอบเล่นฟุตบอลเหรอ สนใจมาเล่นกับเทพอุดรไหมนายดูมีพรสวรรค์เหมาะสมนะ ค่าลูกบอลนี่เดี๋ยวป๋าออกให้เอง
เฮ้ยร้ายกาจจริงๆสมกับที่สวมเบอร์10ให้เทพอุดรโอ้ยเกือบได้ประตูแล้วอ่ะ
เทคนิคการขโมยการเคลื่อนไหวแบบย่องเบา ทำให้เจ้าฮังเลเป็นคนที่ควบคุมความแรงและน้ำหนักของลูกบอลได้ดีเป็นเจ้าแห่งการขโมยบอลที่เก่งที่สุดของเราเลยล่ะ
โอ้ยรอดตัวไปเฮ้ย
ชิ นึกว่าเป็นประตูแล้วเชียว
ยังไม่สมบูรณ์แบบ จังหวะยิงคุณหนูโดนกระแทกเลยทำให้สมดุลการวางเท้ายิงเสียไปด้วยประสิทธิภาพของลูกยิงซาปุชกาชูตเลยลดลงกว่าที่ควรจะเป็น เอาล่ะครับท่านผู้ชมบอลกลับมาอยู่ในการครอบครองของฮังเลมาดูกันสิว่าเขาจะทำยังไงต่อไประ
วังการเลี้ยงฝ่าตะลุยของมันให้ดีล่ะ ดูท่ามันจะเป็นพวกเจ้าเทคนิคเลี้ยงบอลดีๆแบบฉันแน่ๆเฮ้ยสาดยาวซะงั้นน่ะ
ฮังเลเตะบอลโด่งขึ้นไปแล้วครับ
บอลยาวเข้าถึงเขตแดนของประกายดาวแล้วครับ แจ็คกองหน้าของเทพอุดรแย่งมงได้
ลูกโด่งไม่เท่าไหร่นี่ครับ
หน่อยแน่มันย้อนเรา กาแลเอาบอลลงมาอย่างนิ่มนวลแล้วเลี้ยงจี้เข้าไปต่อแล้วล่ะครับ
เจอกันอีกแล้วนะ แต่ไม่ให้ผ่านได้เหมือนเดิมหรอกนะ
ผมขอตะ
ถ้าเรนโบว์งั้นเหรอ ก็ยังไม่ยอมให้ผ่านหรอก
ก็หู้อยู่ว่าคุณบ่ธรรมดาผมไม่ยอมติดกับแหมแล้ว ผมก็เลยฮื้อคำใส่มาเล่น cover ผมตัว คือไม่ต้องแพ้คือไม่ต้องแพ้
คำใส่แบ็กซ้ายตามมาเก็บลูกสกัดของโรมได้ครับ
รับไปกัปตัน
คราวนี้แทงยาวกลับมาให้กับกาแลครับ เป็นการ overlap เติมขึ้นมาประสานกันอย่างสุดยอดเลยล่ะครับ
ประตูโล่งแล้วเนาะ
กาแลเตรียมงานยิงแล้วครับ
ฉันเองก็ ไม่ได้ประเมินนายต่ำไปหรอก
ยิงเข้ามาซ้อนสกัดบอลออกไปได้ บอลกระชอกเข้าทางน้ำโมครับ
โอ้บดีละ คุณน่าเติมขึ้นมาช่วยบุกแล้วตัวเอง ต้องฟังตัวบอล
รออยู่ตรงนั้นแหละกัปตัน
ต้องรีบคายบอลให้มาวิน เอ๊ะ แล้วบอลล่ะ
ฮังเลลูกบอลปิกมาได้ตัวล่ะ
ไปทำเกมรุกต่อสิกัปตัน ไม่ต้องห่วงเกมรับหรอกฉันจะคอยแย่งบอลมาให้เอง ว่าแต่ตอนนี้คงเครื่องร้อนได้แล้วมั้ง แล้วก็ ช่วยทำอะไรสักอย่างให้สมกับเป็นเอสของทีมหน่อยเถอะนะ
เออ หู้แล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ